ยาวไปเลยครับพี่ยาวไปเลย
พี่เขาเมาเปล่า
มีปืน ใช่ผมรู้มีปืน เพราะว่าปืนเป็นปืนน้องชายผม
อะอยู่ไหนอะ
ปืนใครอ่ะ
ปืน
ปืนอยู่ไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องชายผมเป็น
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ผมรู้แล้วมือปืนน้องชายผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องชายผม
หยิบอะไรไม่ต้องหยิบอะไรอยู่เฉยๆนี่นะ
ยืนอยู่เฉยๆยืนเฉย
นี่นะปืนนะ
ครับผม
ปืนของใคร
น้องชายผมครับ
โอเคโอเคโอเคมีกี่กระบอก
โบ้เลยครับเป็นสืบอยู่เลยครับ ฝากผมไว้
แล้วนี้ในนี้มีอะไรไหม
ไม่มีครับ น้องชายผมเป็นสืบอยู่จังหวัดเลย
น้องทำอาชีพอะไร
เป็นตำรวจครับ
เราทำอาชีพอะไร
ผมเป็นเอ่อพ่อค้าครับ
พ่อค้าขายอะไรครับ
ผลไม้ครับ
พกปืนด้วยเหรอพ่อค้า
ไม่พอครับน้องชายบอกไปครับ น้องชายผมไปปราบปรามครับอยู่จังหวัดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดดู
ได้ครับได้ครับ
พี่ขี่ฮาร์เลย์เหรอ
พี่ครับได้ครับได้ครับ
ดาวเท้าเนี่ย
เปิดเปิดไฟเลยอีกแล้วกัน
ดาวเท้าที่กระเป๋า
เรื่องทางครับผมอยู่ทางครับ